สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพบกับแคทสนุกค้าเช่นเคยนะคะ แคทก็ขออนุญาตลูกค้าเนาะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเว้าภาษาอีสานนะคะ เป็นภาษาบ้านเกิดเจ้าของนะคะมันก็จังสิเว้าถ่องเว้าชัดกันเนาะ มื้อนี้นะคะ แคทมีรถมานำเสนอลูกค้านะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max 1.9Z นะคะเป็นตัวยกสูง 4 ประตูนะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ ปี 19 นะคะเฮาก็มาเมืองด้านหน้ากันเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ด้านหน้าก็งามๆจังสีเงาๆจังสีเลยนะคะ กระจังหน้าก็เป็นกระจังโครเมียมนะคะ บ่มีห้อยบ่มีห้อยคดนะคะบ่มีการหักการงอเด้อแท้ๆจากโรงงานเดิมๆเลยนะคะ เฮาก็มาเมืองโตไฟนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะเด้อ ไฟก็บ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีห้อยบ่มี ห้อยบ่มีห้อยเนาะบ่แตกหักนะคะ เฮาก็มาเมืองนะคะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกติดมาให้นำเด้อค่ะเด้อเฮาก็สามารถใช้งานได้เลยบ่ต้องไปติดตั้งเองนะคะ ตัวรถมีให้เลยค่ะ เฮาก็มาเมืองยางนะคะยางแน่นๆหนาๆจังซี่เลยนะคะ ดอกยางยังเหลือหลายนะคะใช้งานได้อีกดนนะคะ ขอบเป็นขอบยางเป็นขอบ 18เด้อค่ะเด้อ เฮาก็มาเมืองซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อ บ่มีสนิมนะคะแท้ๆจากโรงงานเลยค่ะ แค่กสิพาลูกค้ามาเมืองโตน็อตนะคะ โตน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ เป็นโตเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยเด้อค่ะ เฮาก็มาเมืองนะคะ ว่าโครงสร้างของรถมันเป็นจั่งใด โตน็อตนะคะแท้ๆเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ เดิมๆเลย ต่อมานะคะ เฮามาเมืองโตบันไดนะคะก็สิมีห้อย เกิบ <laughs> ก็สิมีห้อยเกิบแน่นอนห้อยเกิบเซลนี่ล่ะ รถนะคะมีบันไดให้ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวยกสูงนะคะมีบันไดในโตเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นโครเมียมเลยนะคะ กระจกก็เป็นกระจกโครเมียมใสๆอย่างสีเลยนะคะ มีไฟดิเลี้ยวติดมาพร้อมกระจกนะคะ แล้วก็เฮาก็มาเมืองด้านในนะคะ มือจับเป็นมือจับโครเมียมเด้อค่ะเด้อแท้ๆงามๆจาก โรงงานเลย เฮาก็มาเมืองนะคะรถมีกันสาดติดมาให้นำเด้อค่ะเฮาบ่ต้องไปติดเองนะคะตัวรถมีให้เลย ทางร้านทางศูนย์ติดให้เรียบร้อยนะคะ ข้างในนะคะเป็นแบบนี้นะคะงามๆจังซี่ล่ะ เฮามาเมืองตัวเบาะนะคะตัวเบาะก็สิมีห้อยแหน่เดี๋ยวทางเซลส์สิเก็บรายละเอียดให้นะคะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเบาะนะคะบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่มีห้อยขาดนะคะห้อยขาดห้อยหย่นบ่มีเด้อค่ะเด้อการเย็บการหยังนะคะเมืองตะเข็บนะคะบ่มีเส้นด้ายขาดเด้อค่ะเฮามาเมือง เออ เฮามาเมืองเลย ต่อมานะคะเฮามาเมืองตัวเบาะฝั่งคนนั่งนะคะ เออ เบาะฝั่งคนนั่งก็งามๆจังซี่เลยค่ะ สภาพ บ่มีคราบเหลืองบ่มีห้อยขาดเด้อน่ะแล้วก็ตรงกลางก็มีแนววางแก้วนะคะ บัดนี้เซลล์สิพามาเมืองตัว คอนโซลรถเด้อค่ะเด้อ คอนโซลรถเนาะบัดนี้เรามาเมืองตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ สามารถ ปรับได้เด้อรับสายโทรศัพท์ได้เด้อเนี่ยค่ะเด้อ พวงมาลัยก็งามๆจั่งซี้ล่ะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนี่พวงมาลัยนี่นะคะบ่มีห้อยขาดนะคะบ่มีห้อยขาดบ่มีคราบเหลืองคราบหยังเด้อค่ะเด้อ บัดนี้นะคะเราก็มาเบิ่งตัวคอนโซลรถนะคะ คอนโซลรถก็งามๆใหม่ๆจั่งซี้ล่ะ งามๆใหม่ๆเลย สักครู่นะคะ เดี๋ยวเซลล์สิให้เบิ่งนะคะเลขไมล์นะคะ เลขไมล์การใช้งานนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะให้มันขึ้นก่อนเนาะ เลขไมล์สิอยู่แค่ 43,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยๆนะคะ ไมล์น้อยๆ ผู้ใดได้ไปนะคะ แค่การันตีเลยว่าคุ้มๆนะคะ ตัวคอนโซลรถนะคะ มีช่องใส่เอกสารพร้อมเด้อค่ะ มีช่องใส่เอกสารเด้อใส่อิหยังก็ได้นะคะ ตัวคอนโซลกลางนะคะแอร์บิด นี่เด้อค่ะ เป็นแอร์ปรับมือนี่แหละแอร์บิดบ่แม่นแอร์ออโต้เนาะความเย็นเราก็ปรับเลยค่ะ ปรับ มีวิทยุเด้อค่ะ มีลูกเล่นวิทยุมีหยังให้หมด ตัวนี้นะคะก็สามารถเก็บเอกสารได้เลย นี่ค่ะ เก็บเอกสารรถนะคะ บัดนี้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวแคทสิให้เบิ่ง ด้านกว้างกันเนาะ ด้านกว้างงามๆเลย แป๊บหนึ่งนะคะเด้อ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆนะคะ สภาพ 95%นะคะ งามๆจังสีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเท่ากับ ไม้เหมือนเด้อค่ะ ข้างๆรถไม้เหมือนนะคะแนวปรับกระจกแนวปิดกระจกนะคะ บ่มีห้อยขาดห้อยหยังเลยเด้อ แล้วก็มีแนววางแก้วให้พร้อมเด้อค่ะ เฮากลับมาเบิ่งเบาะด้านหลังนะคะ ประตูหลังนะคะก็ติดกันสาดให้คือกันนะคะ แนวจับก็เป็นโครเมียมแท้นะคะ ตัวโครงสร้างรถก็เดิมๆนะคะ เดิมๆเลย ตัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเด้อเนี่ย มาเบิ่งเบาะนะคะ นี่ปรับให้เบิ่งเบาะ เบาะนะคะ เบาะข้างหลังก็กว้างๆจั่งซี้เลยนะคะ กว้างๆ เบาะนะคะก็บ่มีคราบเหลืองบ่มีรอยขาดเด้อค่ะเด้อ เราก็มาเบิ่งนะคะ สภาพคุณภาพเกรด A นะคะรถ ต่อมานะคะ แกก็สิให้มาเบิ่งด้านหลังกระบะนะคะ สิให้มาเบิ่งด้านหลังกระบะเนาะ เราก็มาเบิ่งตัวอย่างนะคะ ดอกยางเหลือๆนะคะ ซุ้มล้อ ซุ้มล้อก็บ่มีสนิมเด้อค่ะ แท้จากโรงงานเด้อค่ะเด้อ เราก็มาเบิ่งนะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เงาๆงามๆจั่งซี้เลยนะคะ เบิ่งเลยความงามความเงาของไฟท้ายนะคะ บ่มีคราบเหลืองบ่มีรอยแตกหักเด้อค่ะ โลโก้นะคะเดิมๆนะคะ D-Max 1.9Z นะคะ เบิ่งนะคะ โลโก้นะคะ มีบันไดขึ้นให้พร้อมด้วยเนี่ย บันไดเพราะตัวยกสูงนะคะเฮาให้เบิ่ง ด้านหลังนะคะ หลังกระบะคืองามแท้ คุณภาพก็ดีเนาะ ผู้ใดได้ไปนะคะ แคทว่าคุ้มๆเลย เอา ราคาอยู่ที่609,000บาทนะคะ เฮาก็มาเบิ่งหลังกระบะนะคะ ใหม่ๆกว้างๆงามๆจั่งซี้เลยนะคะ เฮามาเบิ่งตัวน็อตเด้อ ตัวน็อตหลังกระบะนะคะ ตัวน็อตหลังกระบะบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะเด้อ เป็นโครงสร้างของรถ โครงสร้างเดิมๆเลย งามๆจั่งซี้เลยเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งฝั่งทางพี้กันนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ ขออนุญาตปิดอันฝาท้ายแป๊บนึงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แนวจับก็เป็นโครเมียมเงาๆจั่งซี้เลยนะ ไฟท้ายทางพี้นะคะ ไฟท้ายอยู่ฝั่งพี้กะเงาๆงามๆจั่งซี้เลยนะคะ เป็นเงาเห็นมือเห็นหยังหมดเลยนะคะ บ่มีคราบเหลือง บ่มีรอยแตกรอยหักเด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งล้อฝั่งพี้พร้อมเด้อค่ะ เบิ่งล้อเด้อค่ะเด้อ ล้อกะดอกยางหลายๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นล้อเดิมนะคะ แท้จากโรงงานนะคะ ใหม่ๆแบบนี้ดอกละยางหลายๆ ใช้งานได้อีกโดนเด้อค่ะเด้อ อีกหลายปีเด้อค่ะ ยางนี่ใหม่ๆเลย ดอกยางก็หลายๆจั่งซี้นะคะพี่น้อง ซุ้มล้อกะเบิ่ง โอ้ย บ่มีสนิมเลย งามเลยเนาะ คุณภาพเกรด A แฮงคัก เฮาก็มาเบิ่งฝั่งพี้เด้อค่ะ แนวจับก็เป็นโครเมียมคือกัน มาเบิ่งฝั่งพี้ ประตูก็งามๆจั่งซี้ล่ะ บ่มีรอยคราบเหลือง บ่มีรอยขีดรอยข่วนเลย เอา รถสมางามคักเนาะ งามคักงามคักผู้ใดกำลังมองหารถกระบะ4ประตูเด้อค่ะ แคทก็แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มๆนะคะ รถมือสองเกรด A เกรดดีปานนี้นะคะเฮาเมืองโครงสร้างของรถเด้อค่ะ เมืองโครงสร้างของรถเลยนะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆงามๆเลยค่ะ เฮากลับมาเมืองฟังผู้นั่งเนาะ แนวจับก็เป็นโครเมียมงามๆแท้ๆบ่มีสนิมนะคะ ของแท้จากโรงงานบ่มีสนิมนะคะ โครงสร้างของรถนะคะเฮาก็เมืองหัวน็อตนะคะ เมืองหัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ ลูกค้างามๆจังซี่ล่ะอู้ยข่อยละสิอ่อนเนาะ ข่อยละสิอ่อนคัก พุ่นน่ะ ความงามของรถคุณภาพของรถอุ้ยผู้ใดได้ไปนะคะ แคทอุ้ย แบบว่าการันตีเลยนะคะ การันตีคุณภาพของรถเลยนะคะรถมีแต่รถงามๆเด้อมาเมืองพ่อแม่พี่น้องข่อย สติกเกอร์ทุกอย่างติดครบนะคะ เดิมๆหมดโตน็อตนะคะ หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โลโก้นะคะ เป็นโครเมียมแท้ๆเงาๆงามๆจังซี่นะคะ กระจก กับโครเมียมงามๆนะคะ ไฟเลี้ยวก็อยู่กระจกนะคะ กันสาดทุกอย่างติดให้หมด ผู้ใดได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มแฮงๆนะคะ ราคาอยู่ที่609,000 บาทเท่านั้นนะคะ เอ้ยข่อยละแบบว่าอยากให้ลูกค้านะคะ เปิดอกเปิดใจนะคะ ลองเบิ่งกับรถคันนี้นะคะ แคทการันตีได้เลยว่า คุณภาพของรถนะคะ เกรด A แน่นอนนะคะ ผู้ใดนะคะที่สนใจก็ฟ้าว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 โทรมาเลยนะคะ อยากได้รถนะคะ สอบถามกันได้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์แลนจัด ไปเซ็นฮอดหน้าเฮือนนะคะ ผู้ใดอยู่ที่ทำงานไฟแนนซ์ก็ไปเซ็นอยู่หม่องเฮ็ดงานค่ะบ่ว่าลูกค้าสิอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานอยู่ทางใด เฮามีไฟแนนซ์แล่นเซ็นให้ค่ะ เซ็นฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แคทก็สิให้ลูกค้ามาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ต่อมานะคะมาเบิ่งห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าเนาะ1.9 นะคะ 1.9Z นะคะ Isuzu เนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยนะคะตัวเครื่องนะคะห้องเครื่องแห้งๆจั่งซี้ล่ะค่ะห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆนะคะ ตัวสติกเกอร์ทุกอย่างติดครบเด้อค่ะ ตัวสติกเกอร์เดิมๆนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ ตัวเพจก็มีเด้อค่ะ เพจยังเดิมๆงามๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งหัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ โครงสร้างก็เดิมๆนะคะ แท้จากโรงงานนะคะ เฮาก็มาเบิ่งไหล่เบิ่งคานนะคะ คานบ่มีคดบ่มีงอเด้อค่ะ เด้อ เฮาก็มาเบิ่งนะคะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆ หัวน็อตเดิมๆ บ่มีการแกะการไขเด้อค่ะ เบิ่งโครงสร้างนะคะ เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งหัวน็อตนะคะ เดิมๆนะคะ แท้จากโรงงานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีแผ่นกันความร้อนให้พร้อมเด้อค่ะ เด้อ มีแผ่นกันความร้อนให้พร้อม สติกเกอร์ติดครบทุกอย่างนะคะ เดิมๆเลย งามๆ เท่ๆ จั่งซี้ล่ะ ผู้ใดสนใจนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้เนาะ รถกระบะ 4 ประตูนะคะ แคทก็นำเสนอรถคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max 1.9Z นะคะ ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทส่ำนั้นนะคะ ลูกค้า ผู้ใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อแคทได้เลยนะที่เบอร์ 095 281 5139 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ ผู้ใดอยู่ภาคอีสาน อยู่เหนือ อยู่ใต้นะคะ แคทมีไฟแนนซ์แล่นเซ็นเอกสารฮอดหน้าเฮือนนะคะ บ่ว่าที่ทำงาน ไฟแนนซ์ก็แล่นไปเซ็นให้ลูกค้าเลยนะคะ ฮอดเฮือนฮอดที่ทำงานเลยเนาะ บ่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้นะคะ แคทก็มีรับจองออนไลน์พร้อมนะคะ ผู้ใดที่สนใจเนาะ แคทก็แนะนำเลยคันนี้ ได้ไปคุ้มๆแน่นอน ราคาที่คุ้มๆอ่ะ เพราะว่าสภาพรถนะคะ เป็นสภาพเกรด A นะคะ คุณภาพดีนะคะ เครื่องเดิมนะคะ ผู้ใดนะคะ อยากได้รถ ปรึกษาทางแคทได้เลยนะคะ จั่งใดนะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาพร้อมเนาะ ฝากไว้กับคนที่อยากได้รถนะคะ แคทกะ มื้อนี้กะพาลูกค้าเบิ่งรายละเอียดของรถแล้วนะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ร้านนะคะอยู่ที่ร่มเกล้านะคะ สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ มื้อนี้นะคะ แคทกะให้ลูกค้าติดตาม ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แคทนำเด้อ จั่งใดมื้อนี้นะคะ แคทก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ